สวัสดีจ้า วันนี้มากินเอ่อบักม่วงดองกับบักต้อง
กระท้อน
เอ้ากระท้อน
อืมกับบักต้องอันเดียวกันล่ะ บักม่วงเบาดองแซ่บแห้งน้ำจิ้ม
แม่ไก่สะใภ้หนู
สั่งทั้งเนี่ยสั่งอันนี้แล้วจะสั่งเอา
มันกัดขาดบ่
การแล้วเนาะมุมนี้เลย
หึ
สมอืมสมแห้งลูกสาวอยากแม่ก็เลยสั่งมาให้
อืม
อย่างละถุงบ่ได้สั่งหลาย
อยากกินบักม่วงพอดี
มันถุง อืมมันแพงบักม่วงน้อยบ้านเฮาแหมหน่วยน้อยๆแหมที่เขาเจ้าเอามาดอง
อ่าฮะหนูเคยหนูเคยกินกับกับน้าใหญ่
คือบักม่วงป่านะ แม่ใหญ่น่ะ
นะ
อืม
น้าใหญ่แม่ใหญ่
อืม
กันมัน
กินเอาเลยจ้ะพี่น้องมากินนำน้องฝิ่นส้มคักแม่ซิมแล้วแซ่บแฮง
สะใจ
สิได้สั่งเพิ่นอีกกันเพิ่นมาอีก
หนู
ถุงละร้อยกว่าโคน
คันหนูกินเบิดนี่มันคุ้มเลยเดะนี่
อืม
ครับ
ต้องปาดเป็นชิ้นส่ำนี้
ที่ ที่หนูใส่หัวนี่เพราะว่ามันแซ่บ
ยำกรอบๆซิมเนี่ยต้องปาดเครื่องแล้วจ้ะคันบ่ปาดเครื่องมันมันชิ้นใหญ่มันกินบ่ได้มันส้มแรงเสียวฟัน
แซ่บมาก
เอ้า
อืม
อืมส้มมันก็ได้กินนั่นเป็นบักม่วงอันนั้นอยู่เนาะกินบักม่วงอันตอนเรากินดิบอยู่เนาะแซ่บอืมอื้อหือ
สะใจมากๆ
อืมบักกะท้อนนี่บ่ค่อยเปรี้ยวปานใด
หนูยังบ่ทันได้กิน
พริกเกลือเพิ่นมีให้ให้มาอยู่เอ้าก็กินคนละตอนตั่วเนาะ
จะลอง เอาลองชิมก่อนหนูเอาวางไว้นี่ได้บ่คันหนูบ่มัก
ก็วางไว้ไสก็วางตั่ว
เฮ้ย
พริกเกลือเพิ่นมีมาให้อยู่แต่ว่าทางนี้มักกินแบบนี้
หวาน
หวานมันก็แซ่บอยู่
แบบอยู่ในตรงอันนี้แซ่บกว่า
อืมมันเปรี้ยวมันก็แซ่บกว่า
อือฮึ
รุ่นสิสั่งแต่บักม่วงดอกมาให้
อือฮึ หวานก็แซ่บอยู่นิดนึงแต่ว่าอันนี้โคตรแซ่บ
กินแล้วเราบ่ต้มเส้น
หือ
กินแล้วเราบ่ต้มเส้น
กิน
แม่ปามากินเด้อ ไม่หิว กิน เห็นบ่เห็นลูกสาวมัก แม่ก็สั่งให้
อือฮึ รักมาก แซ่บมาก
แซ่บหลาย
หนูยังบ่ได้บอกอิหยังเลยมีแต่บอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม บักม่วง มันอยู่ในเพจอัน อิหยังก็ตลาดไทยในเดนมาร์กเด้อจ้ะ ของหลายในเพจนี่ บักม่วง บักขามแช่อิ่ม มีเบิด บักยมดอง
ฮะ
ไส้กรอกลูกชิ้น เลือดหมู เลือด
มันมีบักยมบ่
มี
บักยมบ่แม่นดองเด้
บ่ มีบักยมดอง ของหลายอีหลีจ้ะ
อืม
บักหุ่งก็มี ปลาแดก ปลาร้า
บักเงาะ
สั่งปลาร้ามาปุกหนึ่งมาฮอดพร้อมกันมาฮอดมื้อนี้ล่ะ เขาเจ้าส่งเมื่อวานนี่หนึ่งเด้อจ้ะ ส่ง ส่งวันจันทร์มื้อนี้ฮอดล่ะ ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณเพจ ซั้นก็บ่ได้กินเพราะว่า ร้านอยู่ไกล สิขี่รถไปออกหูดก็ตั้งเป็นเกือบชั่วโมง ไปห่าลางเที่ยก็ไปบ่เจอบ่มี บ่รู้ว่ามีบ่อยู่ร้านนั้นแต่ว่าไปยามใดก็บ่เคยพ้อ
อ๋อ แสดงว่าที่หนูกินมาม่าไปตลอดทางจนถึงอีเขตนะเพราะหนูกินซ่า แม่นบ่ แม่นบ่
กิน แม่บ่ปานใดดอกจ้ะกับของส้ม ก็ก็กินได้อยู่แต่ว่าลูกสาวน่ะมัก คันแต่แม่ผู้เดียวแม่ก็ บ่ได้สั่งมากินดอกสั่งมากินก็บ่เบิด ก็เสียดายของ มื้อหนึ่งพานางไปนี่ร้านแขก มันมีร้านแขกเนาะที่เขาขายแต่ของมันบ่หลายเนาะ บ่หลายคือออกหูด ไปเห็นบักม่วงสองสามหน่วยนางก็คุมซื้อห่าลางเที่ย ซื้อมาก็กินบ่ได้ซื้อมาก็เป็นแก่นเป็นแข็ง หน่วยหนึ่งกินได้สองสามคำหน่วยหนึ่งก็ สิบโครนลางเที่ยแพง นี่ได้ถุงใหญ่อยู่เนี่ย
อือฮึ แถวหนูโยก อีกแล้ว
โยกล่ะ อืม
หนูบ่ถนัดกินเลยนี่ กินของใดมันก็โยกอ่ะ เขาหนูเป็นอิหยัง
พี่น้องจ๋า สิปิดคลิปไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะเด้อ อืม กินให้มันเบิดปากแล้วลูกจั่งสวัสดี ขอฝากคลิป ไว้ส่ำนี้ขอขอบคุณ ผู้ติดตามทุกคนนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามผู้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บาย